เดี๋ยวมันนั่น เร็วๆ ให้เข้ามาดูให้พร้อมก่อนเดี๋ยวค่อยบอก ตามมาตามนัด300ท่านแรก300ท่านแรกคนละ1ขวด60 ซีซี ช่วยค่าจัดส่งน้ำมันอะไรแก้อะไร เดี๋ยวจะบอก ทอดใบเตยหอมก่อน น้ำมันนี้ อยู่นอกเหนือกาลเวลาแต่น้ำมันนี้มีสรรพคุณมากนักหนา ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่เป็น FC แล้วก็ที่เข้ามารับชมอยู่ก็ดี หนึ่งทุ่ม เป็นต้นไปคืนนี้ภาคปฏิบัติ นะ ภาคปฏิบัติทำอะไรโปรดติดตาม กัญญาภูมิปัญญาตำรับยาหลวงปู่วัดคีรีวงศ์ หรือว่าวัดน้ำตก50 หมู่ 9บางพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรในค่ำคืนนี้ ภาคปฏิบัติในการทำน้ำมัน ซึ่งพอบอกโยมก็ต้องอ๋อทันทีว่าแล้วจะทำได้หรืออันนี้คือภาคปฏิบัติ ส่วนประกอบสำคัญก็คือ ใบเตยหอม น้ำมันวงเล็บก่อนยังไม่บอกว่าน้ำมันอะไร3ปูน เดี๋ยวแกะปูนใส่ปูนกินหมาก ให้ดูว่าแกะปูนกินหมากใส่เนี่ยปูนกินหมากนะ ปลิ้นนอกออกใน เนี่ยปูนกินหมาก ง่ายๆแต่มากด้วยสรรพคุณ ต้องล้างให้ น้ำ ว่าอันนั้นใส่ยังไง ปูนกินหมาก เดี๋ยวเราจะบอกสัดส่วนในการประกอบแต่เราให้ดูไปล่วงหน้าก่อนเพราะนั้น300ท่านแรก ที่เข้ามารับชม คนละ1ขวดแจกให้คนละ1ขวดแต่ต้องเสียค่าส่งเอาเอง60 ซีซี สรรพคุณ นะสรรพคุณใส่แผลเรื้อรังแผลสดแผลหน้าเปื่อยช้างงักนักแล อย่าเพิ่งใส่ก่อนเนี่ยใจเย็นๆเนี่ยอย่าเพิ่งใส่ไฟก่อน ชีวิตนี้อย่าใส่ไฟเยอะใส่ไฟแล้วมันจะเดือดร้อนกัน ต้องค่อยๆใส่เดี๋ยวมันจะขึ้นทยอยขึ้น เห็นเอาหม้อเตรียมมาลูกนะว่าจะเป็นเหล็กเนาะเอาลงเตรียมไม่รู้ตรงนู้นมาตรงนั้นดีกว่า แต่ช้อนมาไว้ตักน้ำมัน อย่าดูก่อนนะโยมเมื่อคืนบอกทาง YouTube ของหมอพงศักดิ์แล้ว ใครเข้ามาดู คืนนี้ นะจ๊ะใครเข้ามาดูคืนนี้ในเพจวัดคีรีวงศ์300ท่านแรกท่านก็จะได้น้ำมันคือให้คนละขวดโยม นะ คนละขวด น้ำมันนี้ ส่วนประกอบสำคัญที่สุดก็คือใช้น้ำมันของปลา มันของปลา ล้างกันไหม เอามันเอาหม้อแห้งอันนี้ แต่เพิ่งใส่เยอะกว่านั้น ใส่ก็ได้ น้ำมันของปลา น้ำมันของปลาน้ำจืดก็ได้ปลาน้ำเค็มก็ได้นะจ๊ะแต่ว่าไม่เอาปลาทูอย่างเดียว มันที่เป็นส่วนเกินเราก็มาเจียวเจียวเก็บไว้เก็บไว้อันนี้คือสัดส่วนน้ำมันทั้งหมด6 ลิตร ทำน้อยกว่านี้ก็ได้โยมนะ คนรักสมุนไพรค่ะขอบคุณนะคะเจริญพรทุกคนท่าน44ท่านนะแป๊บเดียวนะคะไม่ถึง2 นาที นะจ๊ะเจริญพรทุกคนเลยนะคะ คนละ1 ขวดใจเย็นๆนะ เนนไม่ต้องล้างเนนแค่ได้แห้งเดี๋ยวตักน้ำมันออก คนละ1 ขวด แค่300ท่านแรกไม่มีรอบสอง เนนกวนก่อนเดี๋ยวมันจะขึ้น เดี๋ยวมันจะร่อนไว้เนนเนนไว้ไว้ ไว้เนน เนน ไว้เนน เดี๋ยวหยิบก่อนเอาติดไปช้อนตักไปหยิบช้อนมาเร็วช้อน หยิบก่อน ช้อนที่มันเป็นกระบวยนะ มีพอช้อน ใจเย็นๆทุกคนเดี๋ยวมันล้นเดี๋ยวมันล้นแล้วเดี๋ยวเป็นเรื่อง ช้อนสเตนเลสมีไหม เอามาอีกลูกนะ หยิบหม้อมาอีกลูกหยิบหม้อมาอีกลูก หยิบหม้อมาอีกลูกนะคะตั้งขั้นตอนปฏิบัตินะคะ ลูกใหญ่เนี่ยลูกใหญ่
มาอยู่เอามาอยู่ไม่ใช่เอากระบวยมาก่อนก็ได้ไม่ได้
ต้องเข้าใจนะจ๊ะโยมว่าเป็นขั้นปฏิบัติช่วยตักดูหม้อทำรู้ไหมดูด้วยใจเย็นๆ ทำงานด้วยมีสติสัมปชัญญะ นี่น้ำมันนะคะโยมอาจจะไม่เคยเห็นน้ำมันนี้ไม่ใช่มันธรรมดานะคะ มันกำลังร้อนเลยโยม มันกำลังร้อนและมันกำลังเดือดอยู่ น้ำมันกับปูน นะอันนี้ก็ได้ประมาณสัก300 ขวดได้แจกคนละ1 ขวด ใส่แผลเน่าเปื่อยแผลเรื้อรังแผลสดได้ชะงักนักแรงขวดหน้า60 ซีซี นะตั้ง
ล้นละ
หนูว่าเทใส่หม้อนี้ก่อนก็ได้เอ๊ะ
ล้นละล้นละ
น่าเตย
เล่นออกเล่น
ไฟ
โดนแล้ว
ไฟร้อนแล้ว
นี่มาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้แหละ ย้ายไฟแรง ของดีโยมเห็นไหม
โอ้
ไฟแรงไฟแรง
มันน้ำมันนะหมอ
อืม
ก็เลย ยิ่งขึ้นไปยิ่งแรง
ผักบุ้งไฟแดง ไม่เป็นไรกับทำงานด้วยมีสติ ระวังร้อนนะดูประถ่ายที่มอนุก่อนไป ให้ดูไปก่อนนะคะเดี๋ยวอธิบายรอบหลังนะคะ เนี่ยน้ำมันมันต้องเป็นอย่างนี้นะโยม มาถ่ายที่มอนี่ก็ได้เนี่ยเดี๋ยว ขั้นตอนก็คือเอาใบเตยหอมลงไปทอดก่อน แต่ว่าต้องโปรดระมัดระวังนะคะว่าถ้าไม่เข้าใจแล้วมันจะกลายเป็นน้ำมันผักบุ้งพลอยแดง อันนี้น้ำมันนี้สุดยอด ส่วนประกอบใช้น้ำมันปลา6 ลิตร ปูนแดงกินหมากเนี่ยปูนแดงกินหมาก6 ถุง ใบเตยหอมพอประมาณทอดก่อน นะทอดให้น้ำมันมีกลิ่นหอม ทอดให้น้ำมันมีกลิ่นหอมนะครับจนน้ำมันเดือด เมื่อมันเดือดแล้วถือว่ามันร้อน เน้นตะแกรงอยู่ฝั่งนู้นฝั่งตะแกรง กระชอนที่กรองอยู่ฝั่งนั้นไหม อยู่ฝั่งนั้นไหมข้างหลัง ที่เป็นตาข่ายกรอง
ไม่มีนะ ออกมาแต่ฟอง น้ำไม่ต้อง
ยังไม่มีภาคบรรยายกันนะโยม ได้แล้วเดี๋ยวลดแล้ว ทีนี้ มันต้องตักไอ้นี่ออกก่อนใบเตยหอม สุดยอดโยม100 ท่านเอา300 ท่านแรกก็คนละ1 ขวดนะคะ อีก4-5 วันจะทยอยส่งให้เพราะกำลังสั่งขวดอยู่ ถือว่าเนี่ย อย่าไม่ได้ไม่ต้องถือตั้ง ระวังใจเย็นๆ เดี๋ยวเราก็พาไปเสด็จน้ำอีกที เมื่อเราตั้งน้ำมันเดือดแล้วก็ใช้ใบเตยหอมลงไปทอดใบเตยหอมประมาณสัก10 ใบ หลังจากนั้นก็ใส่ปูนแดง นะ เราจะไม่ใส่ไฟแล้วตอนนี้มันเดือดแล้ว เกสรมาแล้ว น้ำมันก็จะเป็นสีแดงค่ะเนี่ย
มาโมเตอร์มาแล้ว
เดี๋ยวต้องใส่ปูนอีกนะครับปูน มือกำลังเปื้อนอยู่ตั้งบนปูนอยู่ มือกำลังเปื้อนนะเปื้อนเป็นคนๆ จ้าขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกๆคนทุกท่านนะคะ คืนนี้ ไม่ได้เอ่ยชื่อทั้งหมดนะคะแต่ว่า
ขึ้นแล้วจ้า ครึ่งกระทะแล้วค่ะ
แล้ว เห็นแล้วค่ะนะสดๆนะแชร์ให้หลายคนแล้วดีๆพริกแกงสนใจ ก็3 คน3 คน300ท่านแรกก็จะรับ นะครับ inbox เข้ามาในเพจวัดช่วยจัดช่วยเสียค่าส่งด้วยนะคะ40 บาท35 บาทก็แล้วแต่โยม อีก 4-5 วันจะจัดส่งให้รอขวดมาถึงขวดหนึ่งใส่บรรจุได้60 ซีซีส่งให้คนละ1 ขวด สำหรับใส่แผลสดแผลผู้พองแผลเน่าเปื่อยได้อย่างชะงักได้เลยเห็นแล้วนะ มาแล้ว เดี๋ยวมันสงบไว้นะ เดี๋ยวสงบยังอ่ะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะโยมอันนี้คือภาคปฏิบัติ 100% นะมันไม่มีในตำราแต่เป็นเกร็ดวิชาความรู้ของหลวงปู่ที่ท่านสอน ว่าน้ำมันปลายี่ห้ออะไรก็ได้ ยกเว้นปลาทูนะน้ำมันปลา1 ลิตรต่อปูนแดง1 ขวดขอไป1 ถุง แล้วก็หุงกับน้ำมันตอนนี้ไม่ต้องใส่ไฟแล้ว ดินปูนมันเหลือแล้วก็พาขยำในถังด้วยแต่เอาพวกนู้นมาผสม คือก้นไปก่อน น้ำมันก็จะแดงโยมโรมจะได้ดูถึงกระบวนการสุดท้ายเลยนะ กระบวนการสุดท้าย เนี่ยนะ inbox กันเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเจริญพรไล่ไปทีละคนเลย มณีวันเจริญพรเป็ดอาหารเจริญพรแล้วก็ S H เจริญพร C H เจริญพร P H เจริญพรเจี๊ยบกริดไหมทองเจริญพรสมจิตฟ้างาม B W N เจริญพร S A O เจริญพรพริกแกงเจ๊เหมียว M I S S I R เจริญพรวัสันจิรนันท์สันติเจริญพร แม่ลูกอ่อนอารมณ์มณีวันนิรันดร์สมคิดพัทรดีอานันต์สมศรี แล้วก็สุชาติแล้วก็เนน นิตยาแล้วก็ KAN เจริญพร CH โกมลจิรนันท์แม่ย่านางเอาแม่นางชุมพร RA เจริญพรอันหนึ่งบางกลางเจริญพร MOOPOR VAVUN เจริญพรอารยา นะจ๊ะปราณีนิตยาสอสายลวด BUN เจริญพรอุทุมพรอำนาจวราวุธ RAP เจริญพรทวิน MOI เจริญพร พี่เจริญพรนะเจี๊ยบนะคะ300แท้300ท่านนะจ๊ะคนละ1 ขวดส่งให้รอเวลาประมาณ4-5 วันขวดมาแล้วก็จะ ทยอยน้ำมันใส่แผลเรื้อรัง น้ำมันใส่แผลสดน้ำมันปลา อะไรมันขนาดนี้เรียกว่าน้ำมันปูนกินหมากน้ำมันปูนนะต้องพิมพ์ชื่อถูกน้ำมันปูน1 ขวดค่า ไม่มีค่าใช้จ่ายยกเว้นช่วยค่าจัดส่งอย่างเดียวนะคะ คนละ1 ขวดไม่ได้2 ขวดนะคะคนละ1 ขวดเท่านั้น นะผมสนใจเดี๋ยวจัดให้ inbox เพจร้านให้เรียบร้อยแอดมินเขาจะต้อง inbox นะห้ามลงชื่อไว้หน้าตรงนี้ต้อง inbox อย่างเดียว ต้อง inbox อย่างเดียวไปดังมาแล้วโอเค ขอบคุณมากเลยโยมก็ดูแล้วในค่ำคืนนี้เป็นเกล็ดยาภูมิปัญญาตอนที่
361
361 361นะจ๊ะ361แล้ว ทำน้ำมันปูน ส่วนสัดส่วนประกอบสำคัญคือน้ำมันของปลายกเว้นปลาทูมันที่เหลือเอามาเจียวเจียวเก็บไว้ให้ได้1 ลิตร2 ลิตร3 ลิตรก็แล้วแต่น้ำมัน1 ลิตรเท่ากับ บวกกับปูนกินหมาก1 ถุง แล้วก็ตั้งน้ำมันให้เดือดใช้ใบเตยหอมลงไปทอดให้มีกลิ่นหอม
อืม
หลังจากนั้นก็ เอาปูนลงไปละลายแต่ต้องระมัดระวังนะคะปูนกับน้ำมันกับไฟเนี่ยเมื่อนั้นมันก็จะเกิดปฏิกิริยาเป็นการฟูน้ำมันปูนฟูฟูตินะจ๊ะ
อันนี้สิ
ดิฉันสนใจค่ะคนละ1 ขวดค่ะเก็บได้นานไหมเก็บไว้ได้จนโยมใช้หมดนะจ๊ะน้ำมันปูนขอบคุณนะจ๊ะโยม พยงพร เดี๋ยววันที่11 12เจอกันกุมภานี้เจอที่ววสสพิษณุโลกที่วัดบางหิน นะวัดบางหิน น้ำมันปูน ใช้สำหรับแผลเรื้อรังเช่นแผลประรวดแผลเบาหวานแผลทับกดแผลกดทับแผลสดแผลไม่สดได้ทั้งหมดนี่เห็นไหมเป็นครีมเลยพอเมื่อความร้อนเย็นสนิทเรียบไม่เกลียบไหวแล้วก็จะกลายเป็นสีแดง นะอาจจะไม่มีเสียงภาคนะแต่จะมีเสียงกวน เดี๋ยวก็ต้องเทกลับคืน นะต้องค่อยๆเทต้องเทผ่านในนี้กรอง โอ้ร้อนนะระมัดระวังเด้อ
ใบเตย
เอาใบเตยอาสยามออกก่อน
ร้อนไหม
เดี๋ยวเดินมาก่อน นะ ได้ไหมตักไม่ดีเอ๊ะอันตรายไม่ได้
โอ้
กรองแล้วกระบวนการต่อไปกรองหลวงพ่อครับผมสนใจต้องเก็บไว้ในตู้เย็นไหมไม่ต้องเก็บไว้ในตู้เย็น แจ้งไปแล้วครับโอเค
โอ้
แจ้งไปแล้ว
อือหือเกาะกัน
ฟูฟู
ฟูติโยมดูสีแดงเห็นไหม
ขนมทองฟู
นะเป็นสีแดงนะ ตอนนี้เรากระบวนการผลิตสิ้นสุดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็กรอง รอให้มันเย็นตอนนี้มันไม่ใช่เย็นแล้ว1 ทุ่มกว่าแล้ว ให้ระมัดระวัง กระบวนการกรอง ก็น่าจะได้ประมาณสัก300 ขวดก็ได้300ท่านแรกถือว่าโชคดีคนที่ดู YouTube ช่องหมอพงศักดิ์ก็คืนนี้ก็เข้ามาหลายคนอยู่ นะน้ำมันปูน สรรพคุณใส่แผลเน่าเปื่อย แผลเน่าแผลเปื่อย เนี่ยเราซ่อนเห็นไหมโยมเห็นนะความอัศจรรย์อ่ะปูนสามารถทำน้ำมันได้ใครจะไปเชื่อ
โอ้โหยังขึ้นนะน่ะ
ไฟดับแล้วเหลือแต่ไฟท่าไฟถ่านแล้วนะ แจ้งตรงไหน inbox เลย โยมขอด้วยได้ นะ inbox ไปเอง inbox นะคะอย่าฝากไว้หน้านี้ inbox ไปในเพจวัดเลย เนี่ย inbox กันเรียบร้อยเห็นไหมโยมน้ำแดงเห็นไหม เหมือนน้ำเฮลูบอย นะเหมือนน้ำเฮลูบอย สรรพคุณไม่ต้องบอกไปแล้วนะเกล็ดยาภูมิปัญญานี่คือสมัยก่อนเนี่ยหลวงปู่ท่านก็จะ สมัยก่อนเนี่ยปลามันจะหาได้ง่ายโยม ท่านก็เวลาชาวบ้านทำปลาเนี่ยชาวบ้านก็จะเก็บมันเจียจนน้ำมันส่งมาให้ทางวัด พอได้เยอะเราก็หุงน้ำมันแจกชาวบ้านเป็นการพึ่งพาที่ดีมากเลยก็คืออิงอาศัยกันโยมนะ ขอฝากไปยัง ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะคะคนที่เป็นทำงานสาธารณสุขก็ดีสรจ.ก็ดีนะคะ พยายามสนับสนุนภูมิปัญญาของชาตินะคะอย่ากีดกันนะคะเราคนไทยต้องสนับสนุนยาไทยนะคะไม่ใช่บอกว่าไม่ถูกต้องอย่างนู้นอย่างนี้ท่านเคยเห็นไหมท่านเคยทำไหมท่านเข้าใจภูมิปัญญาของชาติไหมอย่ากีดกันนะคะคนไทยต้องสนับสนุนยาไทยนะคะ ไม่ใช่เป็นคนภาระนะคะ อย่าเป็นคนภาระช่วยสนับสนุนยาไทยให้ดังไกลทั่วโลกนะคะเรามีของดียาดีอย่าไปกลัวนะจ๊ะโยมคนไทยไม่สนับสนุนยาไทย คนไทยไม่ดูแลรักษาภูมิปัญญาของชาติและจะให้ใครมารักษานะจ๊ะโยมใช่ไหมโยม ใช่ป่ะกลิ่นหอมใบเตยมากเลยขอบคุณมากแหมพริกแกงแหมกลิ่นหอมใบเตยเลยนะคะ เสร็จไปเรียบร้อยเรามีกระทะนี่คนที่ผลิตอยู่เบื้องหลังการชั่งน้ำมันก็คือดร.กระต่ายนะคะแห่งมหาลัยแม่เจ้าอยู่เบื้องหลังหมอบี ดร.มาอยู่หน้านี้เลยมาเชิญตัวหน่อยนะคะ
เบื้องหลังของเบื้องหลัง
บอกสรรพคุณของน้ำมันปลาโดยภาพรวมหน่อย มันของปลาเอาสักชนิดหนึ่ง
จากแม่จ้อเลย
ค่ะ
จากแม่โจ้นะจ๊ะสวัสดีค่ะอีฉันหนูชื่อ
สวัสดีค่ะ
อืม
อาจารย์ดรณัชภัทรสุขใสค่ะ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร โดยปกติแล้วน้ำมันปลาเนี่ยค่ะ จะอุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็พวกโอเมก้านะคะ โอเมก้า 3 ที่ร่างกายต้องการสูง ช่วยในการบำรุงสมองนะคะ คร่าวๆก็ประมาณนี้
ตอนนี้ส่วนประกอบสำคัญปูน ในปูนจะมีส่วนประกอบของผงปูนผงเปลือกมีหินปูนต่างๆที่จะช่วยลดอาการอักเสบ และเมื่อปูน กับน้ำมันแล้วก็อันนี้เราเติมกลิ่น
ใบเตย
ใบเตยอาใส่ใบเตยหอมนะคะ นะแล้วก็ ใส่ได้ประมาณ5 ลิตรนะคะเหลือไว้1 ลิตรเพราะว่ากระทะเราเล็กนะเพราะกระทะเรายังไม่โตกระทะโตท้ายลูกไปแล้วค่ะ เนี่ยผ่านไปแป๊บเรียบร้อยแล้วนะคะไว้ให้มันเย็นเอาไว้มันเด็ดน้ำ แผลสมมุติว่าแผลเรื้อรัง ก็ถ้ามันลึกเราก็ใช้สำลีหรือ cotton bud หรือผ้าก๊อซบางๆปิดไว้ เวลาทำความสะอาดก็ใช้ น้ำเปลือกมังคุดหรือน้ำเปลือกของลูกทับทิม ล้างบาดแผลแล้วก็ใส่น้ำมันเช้าเที่ยงเย็นประมาณสัก14 วันถ้าแผลเรื้อรังเนี่ยก็จะแห้งเกือบ 100% ถ้าแผลสดๆนี่ วันสองวันก็จะหายปกติแล้วนะจ๊ะขอบคุณอันนี้คือเป็นสาระดีๆ ที่เราไม่เคยเห็นในตำราแต่เป็นตำราที่มีชีวิตที่หลวงปู่ถ่ายทอดมา หลายชั่วอายุเจ้าวาดหลายชั่วคน ก็น่าจะประมาณเกือบ500 ปีแล้วโยมนะ อาตมาก็แค่มาเผยแผ่ บางคนบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของพระคิดผิดคิดใหม่ได้นะโยมการช่วยเหลือชาวบ้านการสงเคราะห์ชาวบ้านให้กายปลอดภัยโรคเนี่ยเป็นการช่วยชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สู่เกษมสารอันพ้นโรค อันพ้นโรควิโยคภัยเป็นหน้าที่นะคะ บางคนเข้าใจผิดโอ้ยพระไม่ศึกษาเราเรียนพระธรรมนี่กำลังพระธรรมอยู่ค่ะนี่พระธรรมเต็มๆเลยนะคะ ทำให้กับชาวบ้านเมื่อชาวบ้านเขามีกายปกติร่างกายปกติจิตใจก็ปกติเป็นคนมีธรรมะธรรมโมนี่คือธรรม ทุกอย่างเป็นธรรมการทำนี่ก็เป็นธรรมทุกอย่างที่พูดก็เป็นธรรมที่มีความคิดเห็นผิดก็เป็นธรรมคิดเห็นถูกก็เป็นธรรมทำทั้งหมด ก็เรียกไปตามธรรมนองของธรรมมันอยู่ในโลกธรรมทั้ง8 ประการเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ข่าวดีก็คือเวลาวันนี้เราไปติดต่อสสจ.นะคะแห่งหนึ่ง ในไม่บอกว่าจังหวัดไหนนะคะเพราะเราอยู่ชุมพร นะจ๊ะ เพื่อเราจะไปขอเพื่อทำ คลินิกเขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่พระสงฆ์โยมแสดงความคิดเห็นหน่อยนี้เขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่พระสงฆ์ มันถูกต้องเหรอพูดอย่างนั้นน่ะหน้าที่หน่วยราชการนะโยมขอให้มันเป็นข่าวดังเลย หน่วยราชการต้องให้การสนับสนุนเราคนไทยยาไทยต้องสนับสนุนไม่ใช่กีดกัน ท่านไม่เห็นความสำคัญสมบัติชาติท่านก็ไปฝักใฝ่ฝรั่งเหรอใช่ป่ะโยมพริกแกงใช่ป่ะโยมเจ้าเหลียว ใช่ป่ะโยมนภัสรดาถูกต้องใช่ มันต้องสนับสนุนยาไทยเราคนไทยมีมาตั้งแต่ 2,565 ปีฝรั่งยังไม่ฉลาดเหมือนเราเลยเราฉลาดกว่ามันขโมยของเราใช่ไหมโยมพูดแล้วของมันขึ้นเอาอยากขึ้นนะน้ำมันกำลังร้อนอยู่ใช่ป่ะโยมพริกแกง เราต้องสนับสนุน อย่างโน้นไม่ถูกอย่างนี้ไม่ถูกอะไรคือความถูกต้องในความถูกต้องก็คือเป็นธรรมไม่ถูกต้องก็คือเป็นธรรมเราเข้าใจธรรมชาตินะโยม เพราะทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติทุกข์ก็ธรรมชาติสุขก็ธรรมชาติที่กำลังทำนั่นก็คือนี่คือพระธรรมนะโยมถูกต้องถูกต้องขอบคุณมากโยมที่ให้กำลังใจถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นคนไทย ต้องกินยาไทยใช้ยาไทยใช่ค่ะ จริงถูกต้องขอบคุณโยมเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นวันนี้นะให้ลูกศิษย์ไปติดต่อโยมและเขาพูดว่าไงรู้ไหมแชร์ไปเลยแชร์ไม่ถึงหูเข้าหูไปเลย ไม่ใช่หน้าที่พระ ไม่ใช่กิจของสงฆ์ว่าโยมอะไรคือกิจของสงฆ์อ่ะการศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนี่คือหัวใจสำคัญนี่คือการปฏิบัติธรรมเพื่อสงเคราะห์ชาวบ้าน บ้านนะโยมบ้านบวรบ้านวัดโรงเรียนสามอย่างนี้ต้องมีงานสายศาสนาพุทธอยู่ได้ก็คืออุบาสกอุบาสิกาทายกทายิกาภิกษุสงฆ์ สามเณรที่และสำคัญที่สุดคือชาวไทยทุกคนที่มีจิตใจธรรมะ ช่วยช่วยช่วยใช่วัดสามสุขประเสริฐถูกต้อง เพราะฉะนั้น อาตมาก็แค่เทศไปว่าให้ท่านมีสติ ว่าเราคนไทย ควรทำยาไทยสนับสนุนคนไทยให้ สมุนไพรไทยเนี่ยดังไกลไปทั่วโลกให้ฝรั่งมังค่ามายอมรับพอฝรั่งเอาไปเอ้านั่นของคนไทยมาโวยวายไม่ได้เพราะตอนท่านไม่ช่วยสนับสนุนหน่อยใช่ป่ะโยมถูกต้องขอบคุณมากโยม ทำถูกแล้วการจัดการนัทยาสายสุวรรณถูกต้องขอบคุณมากโยม inbox เราคนไทยต้องใช้ของไทยถูกต้องถูกต้องแหมพูดอีกถูกอีกโยมร้อนแล้วน้ำมันกำลังร้อนอยู่ แค่พูดนะโยมฟังโยมที่เข้ามารับชมรับฟังทั้งหมดนะคะ inbox ให้เรียบร้อยเดี๋ยวอีกประมาณ อีก5 วันเสร็จเรียบร้อยก็จะส่งไปให้คนละ1 ขวดนะคะคนละ1 ขวด แค่ได้แค่300 ขวดนะคะ ทดลองได้พอไปถึงบ้านเอามีดเชือดเนื้อแล้วก็ใส่น้ำยานะแต่อย่าเชือดแผลใหญ่นะโยม เสร็จเรียบร้อยในคำคนนี้ถูกต้องอาจารย์ได้ผลประโยชน์ของพวกเขาค่ะมน ใช่ใช่ใช่โยมถือว่าโยมเป็น FC ตัวยงเลยนะเข้าข้างอาตมานะ โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วในค่ำคืนนี้ก็ขอเจริญพรทบทวนนะคะ เราใช้น้ำมันปลาคือมันของปลาพอมาเจียวเจียวแล้วก็เก็บใส่ขวดไว้เก็บใส่ขวดไว้ เมื่อได้ปริมาณสัดส่วน 1,000 ซีซีหรือว่า1 ทนานก็เก็บใส่ขวดไว้ สัดส่วน 1,000 ซีซีต่อปูนกินหมาก1 ถุงปูนกินหมากที่ขายในตลาดถุง5 บาทถ้า6 ลิตรก็ใช้6 ถุงถ้า1 ลิตรก็ใช้1 ถุง แล้วก็ตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วก็ใช้ใบเตยหอมทอดถ้ามีกลิ่นหอมแล้วก็ใบเตยหอมออกแล้วก็เขาก็ใส่ปูนนะถ้าใส่ปูนเยอะมันจะฟูฟูติ ฟูฟูติขึ้นมาเหมือนกับเห็นเมื่อกี้เห็นแล้ว เก็บใส่ขวดกรองเรียบร้อยเก็บใส่ขวดไว้ใส่แผลที่เรื้อรังแผลเน่าเปื่อยแผลสดอะไรได้ทั้งหมดเลย นี่ของง่ายๆใกล้ตัว เพราะดร.บอกแล้วว่ามันของปลามีโอเมก้ามีโปรตีน วิตามินในการดูแลผิวหนังเขาเอาไปทำผลิตภัณฑ์เครื่องทำ oil เครื่องสำอาง เป็นแคปซูลวิตามินตับ B1 B2 ของตับปลานะก็เพราะปลาเพราะนั้นนี่สุดๆของคนไทย ขอบคุณมากนะครับคืนนี้ช่วยแชร์ไปด้วยโยมนะ ยาคนแต่คอร์รัปชันไม่ได้เพราะมือมันอยู่ในแต่งตั้งแต่ครัวเรือนถูกต้องถูกต้องโยมขอบคุณมากโยมพูดอีกถูกอีกโยมพูดอีกถูกอีกท่านอาจารย์ขอบคุณมาก นะ73คนเมื่อกี้แชร์ให้หมดเลย นะเดี๋ยว inbox ให้ทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวอีกตั้ง 4-5 วันจะทยอยส่งให้ นะช่วยค่าส่ง3 บาท10 บาทบาท2 บาทก็แล้วแต่โยมนะอย่าให้เป็นภาระวัดนะคะเราส่งให้ทุกคนขวด60 ซีซี จะติดสรรพคุณวิธีการใช้ห้ามไปใส่ตาอย่างเดียวขอบคุณมากเจริญพรจ้า